ด่วนข้อความจากคนคนนั้นถึงคุณนะคะอ่ะตอนนี้นะเขามีอะไรอยากบอกคุณแบบด่วนๆเลยนะแบบด่วนจีเลยนะจ๊ะมาจ้าข้อความร้อนๆนะคะจากเขาคนนั้นถึงคุณอ่ะ ให้คุณนะคะตั้งจิตตั้งสมาธินึกถึงเขาคนนั้นนะคะคนที่อยู่ในใจคุณนะดูซิว่าตอนเนี้ย เขามีข้อความอะไรส่งถึงคุณคะแม่หมอขอห้าใบค่ะ ใครที่ผ่านเข้ามาเจอคลิปนี้ Random นี้นะจ๊ะอาจจะเป็นการดึงดูดจากไพ่ก็ได้นะมาดูกันเลย นะจ๊ะ ด่วนนะคะข้อความจากเขาถึงคุณเอ่อหนึ่งไม้นะคะคืออะไรเอ่ย The Sun เอ่อ อะไรในห้าไม้นะคะแล้วก็สามไม้ว่ะมีปัญหาในเรื่องของระยะทางกันหรือเปล่านะคะไพ่ใต้สำรับเป็นแปดถ้วยนะคะโอเคอะ สำหรับชาว Random นี้นะคะแม่หมอมีความรู้สึกว่าคุณและเขาเนี่ยนะคะเอ่อตอนนี้ห่างกันด้วยในเรื่องของระยะทางแล้วเนาะ เอ่อแล้วก็คือไม่ได้ห่างกันแบบเฉยๆด้วยนะห่างแบบว่ามีความขัดแย้งนะคะแล้วก็มีความทะเลาะกันอยู่มีความไม่เข้าใจกันอยู่ตอนเนี้ยเอ่อจิตใจขุ่นมัวแบบว่ายังมีมีความไม่ตรงรอยอะไรกันบางอย่างห่างห่างกันไปแบบที่ไม่เข้าใจกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะโอเคกล้องไม่ค่อยโฟกัสแก อ่ะโอเคห่างกันไปแบบไม่ค่อยไม่ค่อยเข้าใจกันอะสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณที่สุดตอนนี้นะคืออะไรรู้ไหมเออเขาอยากจะบอกคุณว่าเขาคิดถึงคุณนะคะเออเขาคิดถึงคุณนะอยากเริ่มต้นใหม่อ่ะอยากเริ่มต้นใหม่อยากปรับความเข้าใจกับคุณนะคะตอนนี้เขาเขาเหมือนกับเขารู้สึกไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ไม่ happy เลยพูดง่ายๆเงี้ยไม่ไม่ค่อย happy เลย พยายามแล้วนะเขาพยายามที่จะมีความสุขกับตัวเองนะคะแต่มันก็เท่านั้นแหละในเมื่อมีความสุขกับตัวเองแล้วแต่ไม่มีคุณนะคะมันก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะเออเพราะฉะนั้นนะคะสำหรับสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะชาว Random นี่ก็คือเขาคิดถึงคุณนั่นเองค่ะอยากกลับมาปรับความเข้าใจกันถึงแม้เขาจะทำตัวให้มีความสุขแค่ไหนแต่ถ้าไม่มีคุณนะคะก็ไม่มีประโยชน์ใดๆเลยจ้าโอเคเป็นยังไงกันบ้างคะพอฟังแล้วเนาะอ่ะก็รีบไปเคลียร์นะคะรีบไปปรับความเข้าใจกันนะสำหรับชาว Random นี้นะคะใครอยากเช็คพลังงานส่วนตัวเหมือนเดิมนะคะทักมาหาแม่หมอได้ตลอดตลอดเลยนะจ๊ะตามรายละเอียดที่ให้ไว้ได้เลยค่ะวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันค่ะสำหรับชาวหัวข้อนี้ชาว Random นี้ค่ะ